ครับจานมีหุ้มมาละ
อันอัน คนซื้อน้อยสิเมีย
แมนครับ
ลูกสาวหลานมี
แมนครับ แต่ตอนนี้พระอาจารย์มีหุ้มเพิ่นไปอยู่จันทน์ไปรักษา หลายเดือนอยู่ดอกผมแล้วจากนี้ผมก็สิลงไปจันทน์พุ่นละ ไปอยู่บ้านน้องชายอยู่พุ่นอยู่ หมอนัดติดต่อกันหลายมือ
บ้านที่ที่อาจารย์ก็เห็นยากเจ้าจะอยู่จังไหนดูพระอาจารย์
ผมก็บ่ได้มาบ้านดอกบ้านผมอยู่ปทุมซื้อบ้านอยู่ปทุม หลังๆก็เริ่มมาเนี่ย จังยามใดสิได้มาบุ ขายบ้านอยู่พุ่นแล้วก็มาพี่ให้จังใดคือจังใดบุยังบ่รู้ นี่สวัสดีครับ นี่ชาวนาครับนี่พักตอนนี้พักพักเที่ยงบ่ พักเที่ยงกินข้าว นี่นี่แกงฟักใส่ไก่นี่ตำบักทั่ว นี่นี่
นั่งพักกินข้าวแล้วนั่งพัก
ไปลงลง YouTube ครับไปเบิ่งเอาเด้อ นี่
ช่องใดช่องใดสิเบิ่ง
นิยมชมทุ่งนี่ ชาวนาครับพิกัดบ้านหัวสร้างบ้านกูอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนี่ครับนี่ ดำหน้าผง ผงแน่มีน้ำอยู่ก็ยังดีอยู่มีน้ำอยู่บุญ ดำหน้าเจ้าของเลือด
มารับจ้างเพิ่น
เมื่อละจักบาท
เหมา
อ๋อเหมาครับจากคนล่ะ
แปดคน
แปดคน
เพิ่นว่าสามไร่
สามไร่จักบาทครับนี่
ไร่ละพัน
สามไร่ไร่ละพันกับสามพันบาทครับ เลี้ยวบ่มือเดียวนี่
จัก <laughs> บอก
<laughs>
ว่า แตัวมือก็แล้วอยู่มือนี้จังไดบ่มันน้ำผง
เนาะหน้าผงเนาะน่ามีสูบน้ำมาใส่ได้ก็สิดีครับ ไร่ละหนึ่งพันบาทแปดคน นี่ ผักเทียงเลี้ยวอยู่ดอกมื้อนี่เนาะ เขาทาอยู่นี่
สี่โมงกว่านี่แหละ
เออ ดำแล้วก็หาเจ็บเห็ดในโคกนี่ครับนี่ นี่ในโคก วันนี้ครับทุกคนครับนิยมชมทุ่งวันนี้มาเยี่ยมชมชาวบ้าน ดำหน้า ม่อนครับไปม่อน นี่ครับ จังหวะเพิ่นมาพักเที่ยงพอดี ในโคกในป่านี่ครับวิถีบ้านๆ ดำหน้าแล้วก็ หาเก็บเห็ดต่อ <laughs> มันออกว่าตอนนี้
ตอนนี้ได้ยินว่าออกอยู่แต่ว่าดำนาท่านแล้วเลยว่าท่านได้เข้าไป
โอ้ยเดี๋ยวก็แล้วนี่มือนี่ นี่ครับนี่ ดำหน้าผงครับทุกคนครับ
สนใจช่องใดก็
นิยมชมทุ่งภาษาไทยนี่แหละนี่เพิ่นเอาไปขนกาก้าขนมาทางใดนี่
ตาอยู่ปุ่นอยู่ทาง
อ๋อนี่ขนกาลงครับทุกคนครับเปียบใส่มาเลยนี่ กล้าเขาก็ลกเองกันบ่
ครับ
ลกเองพร้อมดำเองพร้อม
โอเองดำเองครับ
นี่ลกเองดำเอง
ค่ามัดละสามบาทจ้างลก
จ้างลก มัดละ มัดละสามบาท
สามบาท ครับ
มัดละสามบาทแล้วเขามาเขาก็เหมาเลย
จ้างเหมา เหมาดำขันทั้งลกทั้งดำกันไรละพันห้า
โอ้
ขันบ่ได้ลกก้าดำซื้อกันไรละพัน
แต่ละพันถ้าเขาเขาดำอย่างเดียววะเถอะ
ดำอย่างเดียวไรละพัน
ถ้าทั้งกล้าพร้อมกับร่วม แต่ละพันหา
ถ้าสิบคนก็วันหนึ่งตกประมาณสี่ไร่
โอ
สาม้ไร่
นี่ครับพี่น้องครับนี่
ถ้าดำง่ายมีน้ำก็ได้สี่ไร่
มีน้ำมันสิง่ายกว่าเนาะ
ครับขันบ่มีน้ำก็เบอร์ละสามไร่
มันก็บ่แข็งปานไหนมากนี่เนาะ
ครับโอแข็ง
อืม บ่ถึงขั้นถึงหน้าดอนที่เขาเฮ็ดซัก ซักเอาเสียบเอานะมันก็มันก็อ่อนอยู่
แล้วแต่ไถ บางหม่องกับบ่มีน้ำก็ได้ซักคือกัน
มอแข็งเนาะ นี่ครับวิถีบ้านๆครับทุกคนครับนี่ ติด ดงปลาย่างดอนตาปูบ้านหัวสร้างครับแต่ทีมงานนี่คือทีมงาน บ้านโก
ทีมงานบ้านกู
อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามครับทุกคนครับดำหน้าแล้วเมื่อแรงก็จะไปพุ่นละครับเวียนเทียน
แอน
รอบโบสถ์บ้านกู้ครับพี่น้องครับ นี่เพิ่นกำลังขนกาลงมา นี่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องนิยมชมทุ่งนะครับทุกคนครับนี่วิถีบ้านๆดำหน้า นี่ ช่องเขาอาจจะไปหาตะปูตะปาแต่มื่อนี้มาวิถี ดำหน้าเนี่ยก็ดี <laughs> เดี๋ยวจะเจ็บเห็ด
มาแล้วกินเก็บเห็ดต่อเลย
แมนโอ้ไก่โคก
เห็ดเห็ดกระไร
แมนนี่เกี่ยว หนูกับหูอยู่ดอกเพิ่นพี่น้องกันนี่ดี
โอ้ยกับน้องซ้ายคักเลยละ
น้องไส้ พี่ไส้สายันตัวนี้มันอยากนี่ดำหน้านี่เห็นบ่นี่ <laughs> เอาเริ่มดำแล้วครับหลังกินข้าวกินปลาเสร็จเรียบร้อยก็ดำหน้าที่นี่ครับนี่ โอ้
มาเด้อมาเด้อดำน้ำกันเด้อ
นี่มาเด้อผู้ใดบ่มาบ้านก็มาเบิ่งเอาเด้อครับนี่
ดำน้ำผง
กว่าจะได้เข่าแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดนี่ ดำหน้าผงพร้อมครับนี่วิถี ชาวนา นี่ครับ ผู้ใดอยู่กรุงเทพระยองชลบุรีก็เบิ่งเอาเด้อนี่ครับวิถีชาวบ้านมันเฮานี่ เป็นไหนก็จะได้เข้า มาซึมซับบรรยากาศสมัยก่อนสมัยเป็นเด็กน้อยครับ เปิดงานโดนอะไรสุขสบายอยู่ทางพุ่นมานึกถึงนี่ สมัยก่อนนี่ครับ สมัยยังมีสะดวกสบายมีรถมีรถไถมีรถเข็นก้า นี่ครับ นี่ครับดำหน้านี่
มาดับหน้าน้ำกันเด้อ
ผู้ใดคิดถึง
มาดับหน้าน้ำกันเด้อ
บรรยากาศเก่าๆกับเบิ่งเอาเด้อครับผู้ใดมาว่าได้มาบ้านเขาพรรษานี่ ทั้งกลมทั้งกองดากพุ่นได้นี่ซ้ำขุด แม่งเงาสุดกับปมหมดนี่ <laughs> ฝุ่นเอ้ย
มาเด้อพี่น้องมาดำนาน้ำกันเด้ อ
มันก็ต้องเฮ็ดเป็นวิถีครับของชาวบ้าน ปีละเทือสิว่าลำบากก็บ่แม่นมันเป็นวิถีที่ต้องเฮ็ด เพื่อ ความมั่นคงของอีสานคือมีเขาอยู่กะ มีเขากินรอดแน่นอนครับทุกคนครับ คนไปทำมาหากินทางพุ่นอาจจะมีรถมีบ้าน แต่ก็ต้องกินเขาวกินปลาจากพ่อแม่ส่งให้คือเก่า ซื้อเขาแพงคักแท้
เปิดเบิ่งอยู่ดอกหมดแดง
สิไปคิดว่า ผมบ่ต้องเฮ็ดหน้าก็ได้ซื้อข้าวกล้องก็ได้กินมีไข่ดาวพร้อมก็แม่นอยู่แต่ว่า มันก็ได้ซื้อตลอด <laughs> มีเขาอยู่บ้านนี่ก็โอเคกว่า ไปครับ ต่อไปก็จะไปหาปลาต่อข้างหน้าครับ นี่มาแวะเบิ่งเพิ่นดำหน้า บรรยากาศแบบบ้านๆนี่โอ้ ของแท้ ซุมื้อนี่ก็เหลือหน่อยแล้วครับที่ดำแบบนี้ส่วนมากที่มิตรวาน นี่ครับนี่ ข้างโคกข้างปลา ไปทุกคนครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยมชมทุ่งนี่ครับนี่ พามาชมทุ่งของแท้ ช่องเฮาก็บ่แม่นมาหาปูหาปลาอย่างเดียว เขาวัดแน่ ดำหน้าไถหน้าแน่ ไปแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ